สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ พามาชม โอ่งครับ ข้างหลัง บ่แม่นครับบ่แม่น พามาเบิ่งเครื่องสีข้าวครับ อยู่บ้านตาจ้อนะครับ กุดลังนะครับสารคาม เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นซื้อมาใหม่ครับ เครื่องสีข้าวใช้ในบ้านซื้อมาใหม่ เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่ารุ่นใดครับ ไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ตาจอครับ อัน เพิ่นซื้อมาหลายปานใดครับเครื่องนี้ครับตาจอ
10,000
เมื่อนึงรุ่นไหนครับนี่
อิหยังบุ
นั่นแหละเนี่ยแม็กนัมแม่นบ่
แม็กนัมเออ
แม็ก แม็กนัมจักแรงครับนี่
เอาเบิ่งอยู่ในความแม็กนัม
อยู่กับใดอยู่กับใดจังซี่
สองแรงบ่ สองหรือสามแรง
เจ้าใดมัน
อ๋อเบิ่งเลย
ใด ไปดูจัก ใดมันเท่าไหร่
สองแรงบ่เห็นเลข02ไหม
ใด
<laughs> นี่เด้อ
สิแม่นตัว
แม่นเอาสามดอก นี่แหละครับก็คือหน้าตาจะเป็นซี่ครับ อันนี้มันจะมีสองใช้สองอันติ
อันนี้อันสี
สีอันนี้
อันนี้บดอันนี้บด
อันนี้ตัวบด
อันนี้บดโอ
บดเฮาก็ต้มบดข้าวคั่วบดหยังก็ได้เท่านั้น
้ ไอ ขั้นตอนแรกเขาเฮ็ดจั่งใดก่อนครับ เครื่องตั้งเนี่ยเขาเฮ็ดจั่งใดก่อนตอนแรก
เอาโจมมาตั้งนู่นแล้วเนี่ย
ตั้งเลย
แม่น
เสียบปลั๊กใส่เลยเลยติ
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊ก
ต้องตั้งอิหยังบ่ครับเนี่ย
เฮ็ด บ่ได้ตั้งหยัง เสียบปลั๊กแล้วนี่ล่ะ
มันก็เปิดแล้วเหรอ
ก็เปิด
เปิดชึก
เปิดมันก็ติดเลย
โอ้ อันนี้เห็นบ่ครับ เอาลองดูครับ อันนี้สีขาวหยังครับเนี่ย
ข้าวเหนียว
สีขาวเหนียว
เขาขอห้อง
บ่ยากครับขั้นตอนง่ายๆเปิด อันนั้นคือหม้อง
มองปิ้งเขาลง
เปิดปิดเนี่ยอ๋อ
ปิ้งเขาลง ปิ้งเขาลง
เปิดปิดอัน เข้าให้มันลงในเครื่องบดเนาะ
นี่ เขาใส่ครับ
ใช้หลายปานใดครับเนี่ยข้างบน
ให้
ให้เต็มเลยบ่
หลายให้เตรียมไว้บ่เตรียมไว้ทำนี่ก็ได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว เปิดเครื่องเลยนี่
เปิดเกียงได้บ่
การทำงาน แม็กนัม โอ้ ออกแล้ว อันนี้คือ ทำ
ทำ
บ่เหลือแกบ
แบบทำแต่ เพราะว่านี่มันสีรอบแรก
อ๋อสีรอบแรก เลยเขาประมาณเนี่ยครับ สีสองเทื่อ อันนี้ กองเขาปลายออก
นี่มองเขาไปลง
โอ้
มันบ่ร้อนดี
บ่ร้อนนะ
มันสิมีอย่างนั้นมันสิมีอันนั้นลงน้ำ
พอสีอีกรอบนึง อันนี้ออก ออกทำครับออก เป็นทำแก
มันสิบ่มีแก
คือตอนนี้นะครับบ่มีแกบนะครับ ให้เป็ดให้ไก่ได้
แต่ว่าใครมาทำก้อนเอามาบดนี่ก็
อ๋อ เป็นในเครื่องสีข้าวประจำบ้าน นะครับ ช่วงนี้เกษตรกรเกี่ยวข้าวแล้วคันบ่ไปลงสีกับสีไปกินเองได้ครับ ร้านค้าขายดีๆนะ <laughs> ถือว่าโอเคครับอันนี้ได้อยู่ แต่เขากับ หาไม่หักแน่นอน ตามสภาพ
เขาให้อันนี้เขาให้ เขา
แต่
จัน
ยังมีแกบปนนะครับเนี่ย
แม่นมีแกบคนวันนี้สีเสื้อสองที่ผมมีแกบ
เทือสองเนี่ยมันไม่แกบเลย
นะ
สีมังเก้าเนี่ย
มีละ
โอ
มีเข้าเลย
้ มาทางนี้กันมามันเมือด ทางนี้แจ้งว่า อันนี้ครับพี่น้อง เครื่องสีข้าวmini สีข้าวไฟฟ้าครับ อันนี้เป็นสีครั้งแรก ใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ย ต่อถุงนึงใช้เวลาอะไร รอบนึง
เอาไปโอ้ย
15 นาทีป่ะ
มันก็ประมาณนี้ละ
รอบละ15 นาที
นี่ประมาณ 15 นาที
ถุงกระสอบนึงเนาะ
ตอนนี้
ทั้งสองรอบก็ครึ่งชั่วโมง
นะ สองรอบ รอบสองบนนหรอก
รอบสองบ่โดนเท่าเดียว
นะ ที่ผมก็ไม่รอกัน
โอ้ครับ
รอบสองห้องเอาก็เดียว
ได้ครับสีขาวรอบแรก ใส่เวลาประมาณ15 นาทีต่อกระสอบ รอบสองอาจจะประมาณ5 นาทีแล้วมั้ง
รอบสองห้องก่อนนี่หมดแล้วก็เอามือนี่มาเทลงเลย
โอเคลงเลย
นี่
เนี่ยครับ อันนี้ไว้ถ้าบดล้ำ บดล้ำตรงนี้มันละเอียดนะครับ โอ้ฝุ่นยังน้อยครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งรอบสองครับว่า สีแล้วมันจะซ้ำใดนะครับ เดินไม่เลยครับ อันนี้เขาเก่าครับเนี่ย
ไม่
เขาไม่บ่เนี่ย
เขาเป็นเขาใส่กัน ให้นะ
เขาให้อ๋อ ก็ไปเก่าๆ
เขาตาฝน
ฮะ
เขาตาฝน
เขาตากฝนมาครับ
เขาตาฝน
สีไปเรื่อยนะครับ เอาเดี๋ยวมาเบิ่งรอบสองครับว่าเขามันสิงามส่ำใดเนาะ รอบแรก
รอบนี้เขาบ้านเขา
รอบแรกยังบ่ปานใดครับ
รอบนี้เขาอยู่เขา
นี่รอบแรก
บ้านเขา
นี่คือรอบแรกเนาะ
งาน
แล้วก็มีแกบปนพร้อม
รอแบบนี้รอบของที่เขาอยู่ครับ
สีสองครั้งนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งรอบสองนะครับรอบแรกเสร็จแล้ว ใช้เวลาประมาณ15 นาทีครับรอบสองนะ ได้เข้าประมาณถังนึง เดี๋ยวนี่รอบแรกเดี๋ยวเราเป็นรอบสองครับเขามันก็ดี ขาวกว่านี้ นี่ครับรอบสอง รอบสองหาที่อาทิแล้ว <laughs> ขาวขึ้นน้อยครับ รอบสอง สีสองรอบ ให้กินให้พ่อกิน ให้จะเป็นได้กินเขา รอบแรกเขาเป็นได้กิน
เขา ออกแล้วเขาอ่ะ
แล้วพูดก็หลาย แกบกับพวกนี้นะครับ รอบแรกแกบก็หลายครับ ไปเขากำลังถังนั้นครับสอบนั้น ถังขาว เยี่ยมหน่อย เดี๋ยวต่อไปสิลองเอาแกบ ที่มัน เดี๋ยวเขาเรียกนั่นก็ ทำแก
แก
มาบดนะครับข้างหลังตรงข้างหลังนะครับ บดให้ตรง บดตรงแล้วมองมันจะละเอียดส่ำใดครับ ไอ้
แล้ว
มองนี่คือมองปรับความละเอียด
งาน
ปรับละเอียดให้เขามันนั่น ขาวเร็วขึ้นแต่ว่าทำให้น้ำฝนที่เรา
มันที่ผมไม่โต
นะครับ
ผมไม่ว่าก็เขาเล่นจากเอาเฮ็ดของเสีย
นะครับนี่รอบสองบนละเขาเดียว งานที่จะบนแล้ว ทีสองรอบ เฮ้ยบนเครื่องบดเลยครับบัดนี้
นี่บดข้าวคั่วบดพริกบดห้ำ
เขาครัวอันที่มันเขาครัวเขาครัวกับบดอะไรเด้
ได้
อ๋อ
อันนี้ก็บดได้
อันที่ใส่ในบ้านนะครับจะเป็นพริกเป็นข้าวคั่วเป็นหยัง
แมน แมน
ถ้ามีบุญมีงานนี่สบายเลยครับเนี่ย
บดได้
ข้าวเดียวแล้วอันนี้จะลองเบิ่งอันบดห้ามแก่ให้มันเป็น
เป็นห้ำอ่อนมัน
ให้มันน้ำอ่อน จักถ้วยหนึ่งเบิ่งครับ ตอนนี้คือมันเป็นแบบ ห้ามแก่เนาะมันจะมีแบบ แกบมี ห้ำหยังผสมกันหลายนะครับ แต่มันก็บ่เป็นเขาเรียกว่าบ่แกบเลยก็บ่แม่น <laughs> มันจะเป็นห้ำแก่เอิ้นห้ำแก่นี่นะครับ มีฮอดข้าวปลายตัวหนึ่งในหั่น
แม่น
ป๊าดนี่เนาะ
นี่มันสิมีตอนเฮาเอาล้างรอบสองนี่เนาะ
โอ้
ใส่สายพันธุ์มัน
โอ้เปลี่ยนสายพานไหมพร้อม
แม่น
นี่ครับผม
ใส่สายพันธุ์
เปลี่ยนสายพาน
สายพันธุ์ตัวนั้นบ่ออกเฮาใส่ตัวใหม่ไปเลย
โอ้เพิ่มสายพานตัวนี้
แม่น หัวตัวนี้เป็นตัวบดบัด ได้หรอเนี่ยตรงเลยเนี่ย
ใส่สายพานครับ
ตรงนี้เลยเนาะ
อันนี้เอิ้นแนวตรง
ตรงครับ
<laughs> ผู้ทางเอิ้นแนวตรงครับภาษาอีสานแนวตรง
ตรง
นะครับตักนะครับอันนี้แนวตัก <laughs> นี่แนวตักมีแนวตรงครับ นี่ครับเดี๋ยวผมเบิ่งกัน นี่ครับอันนี้เป็นแบบนี้นะครับนี่คือห้ามแก่
นี่ได้ มันแก่ มาลงนี้
โอ้ ห้ามแก่ ตักมาใส่ ถ้วยหนึ่งพอแล้ว พี่น้องเบิ่งบ่เนี่ย เบิ่งฝีมือการทำงานมันครับเครื่องนี่ เปิดเครื่อง โอ้ไงสมควรแล้วบัดนี้
นี่ก็
โอ้ ไม่ฝุ่นยังไงครับว่าแรงมันแรงเป่าหลาย เฮ้ยเนี่ย เออไงคือกันนะ มันต้องถุงยาวกว่านี้ ถุงสั้นโพด ได้แล้ว โอ้ยไงขนาด นี่ครับ ละเอียดก็เก่าบอกหลายครับนี่
เป็นนั่น
ซุ้มละเอียดกับละเอียดเป็นผงเลยนะครับ
เนี่ย
ซุ้มแกบก็กลายเป็นแบบ ละเอียดคักเก่าๆครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ เอา
เรียบร้อย
แล้วครับสีเขามานี่ ผ่าน
สีไป
มารีวิวนะครับเครื่องสีเขาหน่อยอันเพื่ออยากซื้อกับไปซื้อร้านนะครับเด้อผมบ่มีขาย ยี่ห้อนี้ก่อนเนี่ย แมกนัม
นี่เลยนี่เลยหอมว่าแม่น
ยี่ห้อแมกนัม
นี่เลย
อันนั้นบ่แม่น
นี่
นี่ก็
มันก็ยังมันดิสิ
อ่านว่าหยังล่ะ ไลท์เมลอันนี้แมชชีนนี่หยังบ่เขาเครื่องสีเขา <laughs> เครื่องสีข้าวแปลแล้วเป็นเครื่องสีเขาแต่อ่านบ่ถูก ไล่ๆนี่แล้ว ยี่ห้อแมกนัมเอาฝากคลิปนี้กับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากซื้อก็ไปซื้อ เครื่องละหมื่นครับก็มีเครื่องใหญ่ก็มีอีกหลายรุ่นหลายราคา
หมูหมื่นกว่าก็มีหมูใหญ่กว่านี้ก็หลาย
หมื่นกว่าก็มี นะครับ
หมู 7,000ก็มี
7,000ก็มีอาจจะใส่อันเดียวเนาะ
อันมันมีหัวเดียว
บ่มีเครื่องบด มันมีหัวเดียว เบิ่งเอาครับเบิ่งเอา เอาคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อ เครื่องสีข้าวตาจอครับ